เช็คก่อนมา ค่าครองชีพในไทย ราคาถูกจริงไหม อาหารจะอร่อยจริงหรือเปล่า อย่างนี้ต้องมาพิสูจน์ หนุ่มชิลีพกพาความท้าทายในใจกับการมาประเทศไทยครั้งแรกในชีวิต บินลัดฟ้ามาท้าพิสูจน์อาหารไทยริมทาง ประเทศที่มีวัฒนธรรมที่สวยงาม ผู้คนต่างใจดีมีน้ำใจ และได้ชื่อว่าเป็น Land of Smile ประเทศแห่งรอยยิ้ม จนที่นี่ได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักเดินทางจากทั่วโลกไปแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ลดามีคลิปที่น่าสนใจมาฝากกันอีกแล้วค่ะ จากช่อง Leo Bascuñan ยูทูบเบอร์ชาวชิลีที่ชื่นชอบการเดินทาง รีวิวอาหาร และเรื่องไลฟ์สไตล์ทั่วไป คลิปของเขามีคนชื่นชอบเป็นจำนวนมาก และมีผู้ติดตามกว่า 500,000 คนเลยค่ะ และคลิปที่ลดาเอามาฝากกันในวันนี้ เป็นคลิปที่คุณเลโอ และกลุ่มเพื่อนๆ ประมาณ 5-6 คน มาเที่ยวประเทศไทยด้วยกันเป็นครั้งแรก เขาเคยเช็คข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาว่า ประเทศไทยมีอาหารที่อร่อยและราคาถูกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารริมทาง หรืออาหารตามร้านอาหาร ราคาไม่แพง แล้วยังมีวัดวาอารามต่างๆ ที่ไม่ว่าใครก็อยากมาเห็นสักครั้งให้ได้ในชีวิต ดังนั้นทริปนี้ของพวกเขานอกจากการมาเที่ยวแล้ว ยังขอพิสูจน์ด้วยว่าสิ่งที่รู้มาจะจริงหรือเปล่า คุณเลโอและเพื่อนๆ เริ่มต้นกันที่กรุงเทพ เมืองที่เหมือนเป็นหัวใจของประเทศไทย ที่นี่มีประชากรราวๆ 10 ล้านคน เป็นศูนย์รวมของเศรษฐกิจ การเมือง และวัฒนธรรม มีความเจริญและมีสถานที่สวยงาม มีตลาดอาหารที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยทีเดียว เป็นเมืองที่มีความผสมผสานกัน ทั้งความทันสมัย และวัฒนธรรมอันเก่าแก่ไว้ด้วยกันอย่างน่าหลงใหลมากจริงๆ และตอนนี้เขาอยู่บนถนนที่เขาเคยคิดว่าจะมายืนให้ได้สักครั้ง น่าตื่นเต้นจริงๆ แต่ก่อนอื่นคุณเลโอบอกว่าเขารู้สึกว่าที่นี่มียุงเยอะ จะต้องพกยาทากันยุงแบบนี้ไว้ด้วย ตอนที่เขาออกมาริมถนนก็พบกับความร้อนและเสียงที่ดังมากๆ เขาบอกว่ากรุงเทพขึ้นชื่อเรื่องรถติด เสียงดัง และอากาศที่ร้อนมากๆ ตอนที่คุณเลโอเข้ามาในตึก เสียงก็จะเงียบและอากาศก็เย็นสบายมากขึ้น จนรู้สึกได้เลย แล้วก็เห็นร้านกาแฟ และคิดว่าจะเริ่มต้นวันนี้ด้วยกาแฟสักแก้วก็แล้วกัน แล้วก็อยากรู้ด้วยว่ากาแฟที่ไทยจะราคาเท่าไหร่กัน ก่อนจะสั่งกาแฟเขาก็เห็นเครื่องดื่มอื่นๆ วางอยู่ โคคาโคล่าพวกนี้กระป๋องละ 25 บาทเอง แล้วคุณเลโอและเพื่อนๆ ก็สั่งกาแฟและเครื่องดื่มกันคนละหนึ่งแก้ว เขาชอบกาแฟมาก บอกว่ารสชาติอร่อยกว่าที่คิด แล้วสีของกาแฟก็ทำออกมาสวยมากๆด้วย วันนี้เขาและเพื่อนๆ ตั้งใจจะตระเวนเที่ยวและกินอาหารทุกอย่างที่อยากกิน แล้วพอจบวันก็มาดูกันว่าวันนี้พวกเขาจะใช้เงินไปเท่าไหร่ อย่างตอนนี้เขาซื้อกาแฟแก้วนี้ไปแล้ว ราคา 150 บาท พอออกจากร้านกาแฟ พวกเขาก็เดินออกมาริมถนนที่เต็มไปด้วยรถเข็นขายอาหารอยู่เต็มริมฟุตบาทยาวไปตลอดแนว ดูน่าสนใจมากๆ แล้วคุณเลโอก็สะดุดตากับปอเปี๊ยะทอดที่เขาไม่รู้จักว่าคืออะไร ได้แต่ชี้ๆว่าน่าสนใจ แต่ก็ยังไม่ได้ซื้ออะไร ส่วนเพื่อนของเขาก็หยุดที่รถเข็นเพื่อซื้อกล้วยทอดจากคุณยาย ที่ตอนแรกไม่รู้ว่าขายอะไร เห็นแต่กล้วยวางอยู่ แล้วคุณยายก็ทำท่าทางบอกว่ากำลังจะทอด ช็อตนี้ต้องชมคุณยายมากๆเลยค่ะ ที่พยายามสื่อสารด้วยภาษามือจนเพื่อนคุณเลโอเข้าใจ แล้วรอคุณยายทอดกล้วยจนเสร็จจึงซื้อมา สิ่งที่คุณยายขายก็คือข้าวเม่าทอด ราคา 30 บาท แต่ด้วยราคาที่เป็นเงินไทยทำเอาพวกเขางงกันไปเล็กน้อยตอนที่จะจ่ายเงิน แล้วก็อดที่จะคิดคำนวณเป็นค่าเงินที่บ้านตัวเองก่อนไม่ได้ อย่างที่ชิลีจะใช้สกุลเงินเปโซชิลีคิด จากนั้นจึงคิดเป็นค่าเงินที่คนทั่วไปใช้ คือสกุลเงินดอลลาร์ค่ะ อย่างข้าวเม่าทอดคุณยายราคา 30 บาท เท่ากับ 838 เปโซชิลี หรือ 90 เซนต์ พอคิดเป็นดอลลาร์ยังไม่ถึง 1 เหรียญเลยค่ะ ถึงจะงงเล็กน้อยแต่ก็จ่ายเงินคุณยายไปเรียบร้อยนะคะ พอได้กล้วยทอดมาดูเหมือนทุกคนจะชอบมากๆ และลองกินกันทันที แต่ข้าวเม่าที่เพิ่งทอดใหม่ๆ ค่อนข้างร้อน พวกเขาก็ไม่สนค่ะ ลองกินจนได้ พอกินไปแล้วก็ชอบมาก คุณเลโอบอกอร่อยมากๆ หวานและมีรสชาติของมะพร้าวอยู่ด้วย ส่วนเพื่อนของเขาบอกว่ามันอร่อยที่สุด แล้วพวกเขาก็ลองกินกันทุกคน แล้วก็ชอบข้าวเม่าทอดนี้แบบสุดๆ และเดินไปยกนิ้วบอกคุณยายว่า very good very good ทำเอาคุณยายยิ้มใหญ่เลยค่ะ จากนั้นพวกเขาก็เดินมาเรื่อยๆ และก็เห็นอาหารอีกหลายร้าน อย่างร้านลูกชิ้นทอดที่ดูสนใจมาก แต่กลัวว่าจะเผ็ด เพราะเห็นมีลูกชิ้นสีแดงๆด้วย เลยยังไม่ได้ซื้อมา พอเดินมาอีกหน่อย คุณเลโอก็สะดุดตากับปอเปี๊ยะทอดอีกครั้ง เป็นรอบที่2แล้ว และครั้งนี้เขาตัดสินใจที่จะซื้อปอเปี๊ยะราคา 40 บาท และเต้าหู้ทอดที่แทบจะไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลย เพราะกลัวว่าจะเผ็ด เขาบอกว่าครั้งนี้ราคาของทอดชุดละ 40 บาท เท่ากับ 1.11 เปโซชิลี หรือ 1 เหรียญ 21 เซนต์ค่ะ แล้วก็ลองกินปอเปี๊ยะ เพื่อนของคุณเลโอบอกว่ามีรสชาติหวานหวานเค็มๆ และข้างในปอเปี๊ยะมีผักกะหล่ำปลีอยู่ด้วย อร่อยมากๆ ส่วนคุณเลโอก็ลองกินเต้าหู้ทอด แล้วบอกว่ามีรสชาติมันๆของถั่วอยู่ด้วย แล้วพวกเขาก็ผลัดกันชิม แล้วเพื่อนอีกคนก็ซื้อข้าวโพดทอดมาและให้ทุกคนลองชิม คุณเลโอบอกว่ามันเหมือนแป้งทอด มีรสหวานอร่อย และมีรสเผ็ดนิดหน่อย แต่โดยรวมอร่อยมากๆ จากนั้นก็พากันเดินไปต่อ ตอนนี้พวกเขาออกจากโรงแรมมาประมาณ 1 ชั่วโมงแล้ว จากอาหารที่ลองกินมาทั้งหมดในวันนี้ ที่ 1สำหรับพวกเขาก็คือกล้วยทอด หรือข้าวเม่าทอดของคุณยายค่ะ และเพื่อนๆ ทุกคนยังบอกอีกว่า อาหารทุกอย่างที่กินอร่อยมากๆ ต่างมีรสชาติเฉพาะตัว แล้วราคายังถูกมากๆ อีกด้วย พอเดินมาเรื่อยๆ พวกเขาก็เจอกับร้านที่ขายอาหาร ที่บางร้านก็มีที่นั่งกิน แล้วก็มาหยุดที่รถเข็นขายข้าวแกงร้านหนึ่ง ที่บนรถมีอาหารหลายอย่าง ราคาจานละ 40 บาท เพื่อนๆ ทุกคนดูสนใจกันมาก และบางคนที่มาด้วยกันก็พยายามแปลข้อความจากแม่ค้า บอกว่าอาหารเหล่านี้สามารถเลือกสั่งผสมกันได้ 1 กล่องขายราคา 40 บาท ตอนนั้นพวกเขาก็ยืนรอบรถเข็นขายข้าวแกง ทุกคนดูสนุกสนานกันมาก แล้วก็ปรึกษากันว่าจะสั่งอะไรกินดี คุณเลโอบอกว่ากินข้าวแกงนี้เป็นมื้อกลางวันกันได้เลยนะ แต่กลัวเผ็ดก็เลยเลือกอาหารบางอย่างที่เป็นเนื้อมา และสั่งไข่ดาวเพิ่มด้วย ราคากล่องนี้ 50 บาท เพราะเพิ่มไข่ดาว ก็ประมาณ 1,898 เปโซชิลี หรือประมาณ 1 เหรียญ 55 เซนต์ค่ะ
ด้วยความที่พวกเขาไม่รู้ จึงไปนั่งกินข้าวแกงที่โต๊ะริมทาง เพราะเข้าใจว่ามีที่นั่งว่างอยู่ ใครจะนั่งก็ได้ แต่ที่นั่งนั้นเป็นของร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็น่าจะมีคนมาบอกพวกเขานะคะ คุณเลโอจึงขอโทษ และพากันเดินออกมากินข้างนอกแทน คุณเลโอบอกว่า มื้อกลางวันนี้ราคา 50 บาท เขาจะขอลองกินเฉพาะข้าวเปล่าๆ ดูก่อน อยากรู้ว่ามีรสชาติยังไง ซึ่งเป็นข้าวสวยธรรมดาที่ไม่มีรสชาติอะไรเลย จากนั้นก็ลองกินอีกคำแบบมีเนื้อหมูด้วย ครั้งนี้เขาบอกว่าอร่อยมาก รสชาติอร่อย ไม่เผ็ด เด็กๆ ก็กินได้ กินรวมกันแล้วอร่อยมากๆ เพื่อนๆ ก็ลองกินด้วย ทุกคนต่างก็บอกว่าอร่อยอร่อย คุณเลโอบอกว่าถ้าเขาได้อยู่ประเทศไทย จะกินข้าวแบบนี้เป็นอาหารกลางวันทุกวันเลย เพราะว่ามันอร่อยมาก ราคาก็ถูก แล้วยังดูสะอาด ถูกสุขอนามัยอีกด้วย ลดาคิดว่าเมนูที่เขาซื้อมาน่าจะเป็นหมูกระเทียมราดข้าว เพิ่มไข่ดาวนะคะ จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็เรียกรถอูเบอร์ไปวัดโพธิ์ค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 25 นาที ที่วัดมีค่าเข้าชมสำหรับนักท่องเที่ยว 300 บาท ซึ่งจะมีผ้าคลุมไหล่และผ้านุ่งให้กับผู้หญิงด้วย เพื่อให้ดูเรียบร้อยขึ้น เพราะเสื้อแขนกุดหรือกางเกงที่โชว์ขามากเกินไป ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ คุณเลโอก็บอกว่า แม้พวกเขาอาจจะไม่เข้าใจวัฒนธรรมสักเท่าไหร่ แต่ก็เคารพเสมอ ดังนั้นนี่ไม่มีปัญหาเลย พวกเขาก็แค่ทำตาม พอเดินมาข้างในวัดก็พบว่าที่นี่กว้างใหญ่สวยงามมาก วัดโพธิ์เป็นวัดไทยที่มีชื่อเสียงมากๆ เพราะมีรูปปั้นพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ หรือพระนอนขนาดใหญ่ที่มีความยาวถึง 46 เมตร มีความกว้าง 15 เมตร และที่วัดนี้ยังเป็นแหล่งกำเนิดการนวดแผนไทยอีกด้วย น่าทึ่งมาก เขารู้สึกเลยว่าสำหรับประเทศไทย วัดเป็นแหล่งรวมจิตวิญญาณที่สำคัญมากสำหรับคนไทย และเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวนับล้านคนให้มาที่นี่ วัดนี้มีทั้งประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม ศิลปะ และศาสนา จากนั้นเขาเดินออกไปดูโดยรอบ เห็นพระพุทธรูปมากมาย และยังมีโบสถ์ไทยขนาดใหญ่ที่มีพระพุทธรูปอยู่ด้านในอีกหลายแห่ง แล้วก็เจอฆ้องขนาดใหญ่ เป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวสามารถบริจาคเงิน และทดลองตีฆ้องนี้ได้ ซึ่งคุณเลโอก็ไม่พลาด เขาลองตีฆ้องไปหลายครั้งเลยค่ะ ดูท่าทางจะชอบมาก จากนั้นพวกเขาก็เข้าไปดูพระนอนองค์ใหญ่แบบใกล้ๆค่ะ ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปข้างในที่วัดจะมีถุงเล็กๆ ไว้ให้ทุกคนใส่รองเท้าของตัวเองถือเข้าไปด้วย คุณเลโอและเพื่อนๆ ชอบกันมากเลยค่ะ เขาบอกว่าเพื่อนของเขามีของที่ถือเยอะ มีถุงแบบนี้เหมาะกับเธอมากเลยล่ะ พอเขาเดินเข้าไปด้านในก็เห็นพระนอนขนาดใหญ่มากๆ มีคนกำลังวาดรูปที่ผนังโบสถ์อยู่ ถ้าดูจากพื้นที่แล้วน่าจะต้องใช้เวลาบูรณะอีกนานเลยกว่าจะเสร็จ และเขาขอแนะนำว่าวัดนี้เป็นที่ที่ควรมาเที่ยว ดูอย่างบาตรของพระนอนองค์นี้ลวดลายทำจากมุก สะท้อนแสงสวยงามมากๆ แล้วพวกเขายังวางแผนว่าในทริปนี้จะต้องไปกินสตรีทฟู้ดที่เยาวราชสักวัน ไปที่ที่ลิซ่าไปถ่ายมิวสิกวิดีโอ และก่อนเข้าที่พัก พวกเขาก็แวะซื้อหูฟังไร้สายง่ายๆ และของอีกนิดหน่อยด้วยค่ะ วันต่อมาคุณเลโอก็มาสรุปยอดค่ากินเที่ยวของพวกเขา ทั้งหมดนับตั้งแต่มาถึงเมืองไทย ตอนนี้เขาใช้ไปประมาณ 582 บาท หรือ 16 เหรียญ 35 เซนต์เท่านั้น ถ้าถามเขาว่าสำหรับประเทศไทย ถ้าจะเทียบกับประเทศอื่นๆ เรื่องอาหารเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ การขนส่งก็เหมือนกัน มีหลายแบบให้เลือก ซึ่งมันสะดวกมากจริงๆ สำหรับเขาประเทศไทยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่สามารถบอกได้แค่ในวิดีโอเดียว และเขายังอยากรู้จัก อยากจะลองกินอาหารไทยอีกเยอะๆ แน่นอนเป้าหมายครั้งหน้าของเขาคือเยาวราชค่ะ และทั้งหมดนี่คือคลิปบางส่วนของคุณเลโอและเพื่อนๆ ที่ลดาเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากใครอยากดูคลิปเต็มๆ ก็สามารถกดเข้าไปตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาลองฟังคอมเมนต์กันบ้างดีกว่าว่าคนที่ดูแล้วจะรู้สึกยังไงกันบ้างกับคลิปนี้
โดยคอมเมนต์แรกบอกว่า ฉันชอบเวลาที่ฮาบิอธิบายเรื่องอาหารมากๆ เพราะเธอเล่าแบบละเอียดจนเราจินตนาการรสชาติออกเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันชอบที่ฮาบิรู้จักส่วนผสมทั้งหมดในการทำอาหาร เก่งเรื่องปรุงรสจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ควรมีเกมช็อตทุกครั้งที่เลโอพูดคำว่า spicy ในคลิป วัดสวยมาก ขอบคุณเลโอสุดๆ เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คอนเทนต์คุณภาพดีที่สุดจากชิลีเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เลโอสุดยอดมาก สู้ต่อไปนะ ฉันชอบคลิปของนายมาก ขอให้ถึง 500,000 เร็วๆ เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอบคุณที่พาเราไปเที่ยวด้วยกันนะเลโอ นี่แหละสิ่งที่ดีที่สุดของ YouTube คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สู้ๆเลโอ ฉันเริ่มดูนายตั้งแต่ช่วงโควิด แล้วก็ไม่เคยหยุดดูเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอ้ย ต้องการคลิปเพิ่มอีก มื้อกลางวันฉันกินไม่อร่อยถ้าไม่มีคลิปของนายเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วิดีโอนี้สุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอบคุณมากสำหรับคลิปใหม่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทุกอย่างยอดเยี่ยมมาก ประเทศนี้สวยจริงๆ วิดีโอก็สุดยอด รักเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ให้หัวใจเลยพี่ชาย ไม่มีอะไรเจ๋งไปกว่าคนชิลีที่มาสอนเราเรื่องโลกกว้าง โอบกอดแน่นๆเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นายควรมีผู้ติดตามเกินล้านแล้วนะ คลิปทั้งหมดโคตรเจ๋ง ทักทายจากอาร์เจนตินา นี่แหละคลิปที่ฉันรอเสมอ เยี่ยมมากเลโอ ซีซั่นนี้โคตรดี ราคาก็ถูกมากจนอยากไปไทยเองเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สวัสดีจากคาซาบลังกา ผมกับภรรยาดูคลิปของคุณตลอด ภรรยาผมก็เป็นคนตลากาด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูคลิปแล้วหิวเลย ฮ่าฮ่าฮ่าตะลึงกับความสวยงามของประเทศไทยจริงๆ ประเทศนี้ราคาถูกจริง แต่ฉันคงทนความชื้นไม่ไหวแน่ ฝากสวัสดีฮาบิด้วยนะ แล้วก็ตั้งตารอทริปอื่นๆ และวิดีโอของฮาบิเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอบคุณเลโอที่พาฉันไปเที่ยวเมืองไทยด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คลิปแบบนี้สมควรได้ทั้งกดไลค์และคอมเมนต์เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สวัสดีเลโอ เราดูคลิปของคุณทุกทีตอนจิบน้ำชาวันอาทิตย์ ดีมากจริงๆเลย อัปโหลดคอนเทนต์เพิ่มอีกนะ มาทำให้หิวอีกแล้วตามเคย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เลโอสุดยอดตลอด ฉันชอบคอนเทนต์ของนายมาก รักเลย ขอให้สนุกกันมากๆ ส่งกำลังใจ เลโอ ลองชิมน้ำผลไม้สดข้างทางนะ อย่างเสาวรส ลิ้นจี่ อร่อยสุดๆ มีใครนับบ้างว่าเขาพูดคำว่า spicy กี่ครั้ง ขอบคุณครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่นี่ก็อยู่ในลิสต์ท่องเที่ยวของฉันเหมือนกัน วิดีโอดีมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วิดีโอเจ๋งมาก ดูเพลินจนลืมเวลาเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันชอบคลิปท่องเที่ยวของเลโอมาก อยากได้คลิปเพิ่มอีก สนุกกันให้เต็มที่เลยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันชอบคลิปท่องเที่ยวแบบนี้มาก หวังว่าจะมีมาเยอะๆ ฉันขอบคุณเสมอที่มีคลิปของคุณให้ดู เวลาอยากได้กำลังใจ เวลาเศร้า หรือแค่อยากผ่อนคลาย ขอบคุณสำหรับเสียงหัวเราะ และดีใจที่ได้เห็นช่องเติบโตขึ้นทุกวัน
คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า การเดินทางครั้งนี้สุดยอดมากเลย ฉันตามดูครบทุกตอนแล้ว
คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พระพุทธไสยาสน์นี่อลังการมาก ใหญ่มหึมาเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วิดีโอดีมากเลย และการได้เที่ยวกับเพื่อนๆ ก็เจ๋งสุดๆ ประเทศไทยนี่คือหนึ่งในประเทศที่ฉันอยากไปมากๆ เลยนะ แล้วช่วยเล่าหน่อยได้ไหมเรื่องธุรกิจนวดที่นั่นเป็นยังไงบ้าง เห็นว่าฮิตมาก อ้อ แล้วเรื่องข้าวในเอเชียปกติจะไม่ปรุงรส เพราะเขากินไว้คู่กับข้าว ส่วนฝรั่งเรานี่แหละที่ชอบใส่เครื่องปรุง ทั้งผงชูรส ก้อนปรุงรสเป็นต้น ภรรยาฉันเป็นคนญี่ปุ่น เธอทำข้าวแบบไม่ปรุงรสตลอด แต่ฉันก็ยังไม่ชินสักที ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีครับ ส่วนคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า ประเทศไทยสวยจริงๆ เป็นประเทศที่ฉันจะต้องไปให้ได้ และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและร่วมพูดคุยกันอย่างอบอุ่นค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ